นายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี 3 ตุลาคม วันแรกที่เดินทางถึงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้ชุมนุม ซึ่งเป็นชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนสิรินธรที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัด ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดได้ทักทายกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างเป็นกันเอง และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้ชุมนุมอย่างเต็มที่ ซึ่งผู้ชุมนุมพอใจและได้ปรบมือขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัด จากนั้นได้ลงพื้นที่มอบสิ่งของ พร้อมให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอวารินชำราบ 4 ตุลาคมเวลา 9 นาฬิกาเป็นประธานประชุมรับฟังความคิดเห็นและข้อเรียกร้องของกลุ่มราษฎรผู้ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนสิรินธรซึ่งปักหลักชุมนุมที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดผลจากการประชุมปรากฏว่ากลุ่มราษฎรพอใจในแนวทางการทำงานของจังหวัดและพร้อมให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาต่อไป 5 ตุลาคม 8 นาฬิกาแวะทักทายและส่งพี่น้องกลุ่มผู้ชุมนุมที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างเขื่อนสิรินธรเดินทางกลับบ้านภายหลังที่กลุ่มผู้ชุมนุมนำเสนอข้อเรียกร้องของกลุ่มผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดและผลการประชุมพูดคุยระหว่างจังหวัดและกลุ่มผู้ชุมนุมปรากฏว่ากลุ่มผู้ชุมนุมพอใจในแนวทางการทำงานของจังหวัดจึงพร้อมใจกันเก็บข้าวของเดินทางกลับบ้าน 5 ตุลาคมร่วมเป็นประธานในการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำและเตรียมการช่วยเหลืออุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อให้การดำเนินงานดังกล่าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทั้งนี้ทางจังหวัดได้ประกาศพื้นที่ประสบสาธารณภัยเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแล้วจำนวน 5 อำเภอได้แก่อำเภอม่วง 30 วารินชำราบเมืองอุบลราชธานีตระการพืชผลและอำเภอเหล่าเสือโก้ก 6 ตุลาคมต้อนรับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมคณะในโอกาสเดินทางมาติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีโดยประชุมติดตามสถานการณ์และแนวทางการแก้ไขปัญหารวมทั้งพบปะและมอบสิ่งของให้กับผู้ประสบอุทกภัยณบริเวณสถานีวัดน้ำสะพานเสรีประชาธิปไตยอำเภอเมืองและที่แก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหารในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวย้ำรัฐบาลจะนำข้อมูลมาวางแผนในการแก้ไขปัญหาสั่งการพัฒนาระบบเตือนภัยแจ้งข่าวสารให้ตรวจสอบความมั่นคงโครงสร้างเตรียมการช่วยเหลือประชาชนฟื้นฟูหลังประสบอุทกภัย 7 ตุลาคม 10:30 น.ออกตรวจติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ท้ายน้ำมูลก่อนออกสู่น้ำโขงบริเวณอุทยานแห่งชาติแก่งตะนะและเขื่อนปากมูลอำเภอสิรินธรและอำเภอโขงเจียมโดยสถานการณ์น้ำบริเวณดังกล่าวพบว่าที่บริเวณท้ายน้ำลำน้ำมูลจนถึงแม่น้ำโขงระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งค่อนข้างมากส่งผลให้มวลน้ำที่ไหลออกจากเขื่อนปากมูลสามารถระบายได้ดีจนถึงแม่น้ำโขง 8 ตุลาคมผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะผู้อำนวยการจิตอาสาพระราชทานนำจิตอาสาพระราชทานและจิตอาสาจังหวัดลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมพร้อมก่อกระสอบทรายวางแนวกั้นน้ำที่กำลังเอ่อเข้าสู่ชุมชนท่ากอไผ่อำเภอวารินชำราบทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบหมายให้จิตอาสาพระราชทานทุกภาคส่วนระดมทรัพยากรและกำลังคนร่วมดำเนินการป้องกันและช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง 9 ตุลาคม รับมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจำนวน 200 ถุงและน้ำดื่มน้ำใจกฟผ.จำนวน 50 แพ็คเพื่อส่งมอบต่อให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดในภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ต่อไป 10 ตุลาคมลงพื้นที่ให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากแม่น้ำมูลเอ่อล้นเข้าท่วมชุมชนซึ่งอาศัยอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวบริเวณใต้สะพานเสรีประชาธิปไตยอำเภอวารินชำราบพร้อมมอบสิ่งของน้ำดื่มสะอาดเพื่อช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยในเบื้องต้นจากนั้นคณะได้เดินทางตรวจติดตามการดำเนินการช่วยเหลือน้ำท่วมที่จุดสูบน้ำวัดเสนาวงศ์ 16:30 น.เยี่ยมให้กำลังใจผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปในงานมหกรรมของดีชายแดนใต้โอท็อปทั่วไทยรวมใจสู่อุบลราชธานีณโดมแอร์หน้าศาลากลางหลังเก่ายอดจำหน่าย 5 วันจำนวน 16,667,838 บาท 11 ตุลาคม 10 นาฬิกาลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยพร้อมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคที่ศูนย์อพยพเฉพาะกิจบ้านกุดละงุมเทศบาลตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบทั้งนี้พื้นที่กุดละงุมเป็นพื้นที่สุดท้ายและเป็นคอขวดของแม่น้ำมูลชาวบ้านในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากแม่น้ำมูลเอ่อล้นตลิ่งเป็นประจำทุกปีจากนั้นเวลา 11 นาฬิกาคณะลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยพร้อมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคที่ศูนย์พักพิงบ้านหองอ้อตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงศ์และเดินทางเข้าพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์และถวายถุงยังชีพให้กับพระสงฆ์ที่สำนักสงฆ์บ้านท่องอ้อเพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นเวลา 13 นาฬิกาเป็นประธานในการประชุมบัญชาการเหตุการณ์จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อติดตามสถานการณ์และบูรณาการในการแก้ไขปัญหาและการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานีปี 2566 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานในจังหวัด นายอำเภอ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม 12 ตุลาคม จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือแรงงาน และติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศอิสราเอล ณ สำนักงานแรงงานจังหวัดชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเป็นศูนย์ประสานการให้ความช่วยเหลือพี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอล ชาวจังหวัดอุบลราชธานี และครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ พร้อมทั้งสอบถามข้อมูลข่าวสารเบื้องต้น ซึ่งกระทรวงแรงงาน กระทรวงการต่างประเทศและรัฐบาล ได้ประสานการให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง 13 ตุลาคม 7 นาฬิกาที่อาคารโดมวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี ผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 4 ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช ซึ่งตรงกับวันที่ 13 ตุลาคม 2566 8:30 น.เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราช พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรประจำปี 2566 10:30 น.เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสา เนื่องด้วยรัฐบาลกำหนดให้วันที่ 13 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันนวมินทรมหาราช เพื่อน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมแก่อาณาประชาราษฎร์โดยร่วมปลูกต้นไม้ปล่อยพันธุ์ป่าทำปุ๋ยหมักการทำความสะอาดเก็บกวาดขยะและตัดแต่งกิ่งไม้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราช 14 ตุลาคมเป็นประธานเปิดการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและถ้วยประธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีประจำปี 2566 ทั้งนี้เพื่อบำรุงรักษาทำลงไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้ลูกหลานได้อนุรักษ์และสืบสานประเพณีนี้ไว้สืบไป 16 ตุลาคมติดตามสถานการณ์ช่วยเหลือแรงงานไทยจากเหตุการณ์ความไม่สงบในประเทศอิสราเอลและให้กำลังใจแรงงานที่กลับจากอิสราเอลซึ่งเดินทางมาที่ศูนย์ช่วยเหลือแรงงานและติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศอิสราเอลจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อส่งเอกสารค่าพาหนะค่าเดินทางในการช่วยเหลือตามระเบียบ 16 ตุลาคม 12:30 น.ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้ผู้ประสบอุทกภัยที่ชุมชนบุรพา 2 ชุมชนวัดบุรพา 3 จำนวน 45 ชุด ณ ศูนย์พักพิงชั่วคราวโนนบุง 13 นาฬิกาคณะเดินทางถึงศูนย์พักพิงชั่วคราวเขื่อนธานี มอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย ชุมชนบุรพา2และชุมชนวัดเลียบจำนวน 35 ชุด 13:25 น.คณะเดินทางไปยังวัดเสนาวงศ์ชุมชนท่าบงมังเทศบาลเมืองวารินชำราบกราบนมัสการถวายถุงยังชีพจากสมเด็จมหาธีราจารย์ให้แด่พระสงฆ์สามเณรและลูกศิษย์วัดจำนวน 10 ชุด จากนั้นเวลา 14 นาฬิกาจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 2มณฑลทหารบกที่ 22 ตำรวจภูธรจังหวัดสมาชิกหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหารกองทัพบกที่ 2 หอการค้าจังหวัดและภาคเอกชนเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบภัยพร้อมมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบภัยณ ศาลาประชาวารินเทศบาลเมืองวารินชำราบ 18 ตุลาคมเวลา 14 นาฬิกาเป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการศาลทหารตำรวจประชาชนจิตอาสาร่วมพิธีสวดพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2566 ที่วัดมหาวนารามเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ได้ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกายและกำลังพระสติปัญญาปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพระสกนิกรชาวไทยอีกทั้งได้พระราชทานโครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ 20 ตุลาคมที่ลานหม่อมเจียงคำวัดสุทัศนารามเป็นประธานในพิธีการจัดงานเชิดชูเกียรติและรำลึกหม่อมเจียงคำชุมพลณอยุธยา
เพื่อบำเพ็ญบุญกิริยาเพื่อพระธรรมทานขอเชิญทุกท่านนะ นะโมตัสสะภะคะวะ สัมพุทธัสสะ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
วางขันหมากเบงตามวิถีของชาวอีสานที่ได้สืบทอดกันมาเป็นเวลานานรวมถึงการกล่าวคำเชิดชูเกียรติที่บำเพ็ญประโยชน์ในด้านการอุทิศทรัพย์สินที่เป็นที่ดินตั้งเป็นสถานที่ราชการของจังหวัดอุบลราชธานี
ต ติ สิกขาปะทัง
23 ตุลาคมเป็นประธานวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันปิยมหาราชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ นายสมเพชรสร้อยสาคูรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี 12 ตุลาคมเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดอุบลราชธานีครั้งที่ 11/2566 เพื่อพิจารณาเห็นชอบในการขอขยายวงเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัยด้านการดำรงชีพและการปฏิบัติงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพื่อเตรียมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งได้ประกาศเขตพื้นที่สาธารณภัย 17 ตุลาคมเวลา 8:45 น.ร่วมเป็นเกียรติในพิธีทำบุญเนื่องในวันตำรวจประจำปี 2566 ที่อาคารที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัด เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งกองตำรวจขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2405 18 ตุลาคมเวลา 9:30 น.เป็นประธานนำจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา โดยร่วมกันปลูกต้นไม้ เก็บกวาดใบไม้ขยะมูลฝอย ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงามสะอาดตา ในโอกาสวันสำคัญของชาติเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานีนางทรงลักษณ์วรภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี 5 ตุลาคม เข้าร่วมการประชุม ติดตามและประเมินวิเคราะห์สถานการณ์น้ำ และแนวทางในการบริหารจัดการน้ำ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์และพื้นที่ เพื่อเร่งช่วยเหลือ และบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ซึ่งเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ได้เน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมบูรณาการช่วยเหลือพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติอย่างเร่งด่วน รวมทั้งประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจ และแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำให้ประชาชน และเกษตรกรในพื้นที่ได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดกับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด 11 ตุลาคมเวลา 11 นาฬิกา ลงพื้นที่ให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพให้แก่ครอบครัวแรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบจากกรณีการสู้รบในประเทศอิสราเอลจำนวน1ราย ได้แก่ครอบครัวนายวิชัยคำศรีอายุ 40 ปี หมู่ที่ 1 ตำบลบัวงาม อำเภอเดชอุดม พร้อมทั้งได้พูดคุยกับครอบครัวของแรงงานไทย โดยแรงงานไทยปลอดภัยดี 14:50 น.ลงพื้นที่ตำบลนาเยีย อำเภอนาเยีย ให้กำลังใจครอบครัวนายวิชัยกาลปัด ครอบครัวผู้เสียชีวิตของแรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบจากกรณีการสู้รบในประเทศอิสราเอล พร้อมทั้งได้พูดคุยกับครอบครัวของแรงงานไทย และจะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาในการดำรงชีวิตของครอบครัวแรงงานไทยต่อไป ทั้งนี้เหล่ากาชาดจังหวัดได้มอบเงินช่วยเหลือสงเคราะห์จำนวน 2,000 บาท และมอบชุดเครื่องอุปโภคบริโภคชุดธารน้ำใจ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสถานีกาชาดที่ 7 จังหวัดอุบลราชธานีนายคำพลสิริรัตนนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี 13 ตุลาคม ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช ซึ่งตรงกับวันที่ 13 ตุลาคม 2566 ที่อาคารโดมวิทยาลัยเทคนิค ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เพื่อน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมแก่อาณาประชาราษฎร์ตลอดรัชสมัยของพระองค์โดยร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ปล่อยพันธุ์ปลา ทำความสะอาดเก็บกวาดขยะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จ พระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 20 ตุลาคม ร่วมกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นให้หน่วยงานต่างๆ ในศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ตลอดจนประชาชนได้ตระหนักและหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ของชาติ นำไปสู่การอนุรักษ์ และรู้จักใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างคุ้มค่า